ดำเลยครับช่วงล่าง
แยมมัว
อย่างสวยครับ จะเคยจะล้มอะไรเอียงล้มเลยนิดนึง นิดเดียวครับ ตัวนี้น้ำไม่ถึง ฝั่งนี้น่าจะดินแข็งนะครับ <laughs> ดินแข็งครับเปียกอยู่เนี่ยวิ่งนี้สามวิ่งนี้ นานี้ลึกด้วยครับลึกกว่าใครเพื่อนนะครับวิ่งนี้ อันนี้แห้งแล้วครับ เสียงกระเพื่อ สวยจัดเลยครับ ตัวน้ำซุปมา
ฮะ
นี่ยายอะ
ไอ
ยายเอาน้ำมาให้ สวยจัดครับดู พี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับก็
ครับสวัสดีค่ะ
เนี่ย
มาแ
โอ้โหครับ เข้าหนึ่งศูนย์ห้าจริงเหรอครับ ดกเหมือนนาปรังเลยดกจริงๆครับโอ้ ครับก็อยู่กับเจ้าช้างเอ็กซีรีส์ครับ เนี่ยแถวนี้ก็มีผมนะเล่นอยู่เจ้าเดียวเจ้าช้างครับ คนอื่นไปทางค่ายอื่นหมดแล้วนะครับ โอ้เอาดู สวยมา เดี๋ยวจะจะขึ้น ขึ้นไปข้างบน ดูมุมบนครับ ดูข้าวออก ตรงเหี่ยวนิดหนึ่งครับมุมนี้ น้ำไม่ถึงครับน้ำน้ำไม่เสมอกันครับ น้ำน้อยไปนิด มาขึ้น ไปขึ้นไป ขึ้นเร็ว ขึ้นวิ่งมา โอ้มันจะพูดกัน เอา เฮ้ย ว้าลาเลยวะ โอ้ ไม่ยอมชมอยู่นะ โอ้ อยู่มุมนี้ครับมุมสูงครับ ดูครับดู มาติโถ อยู่ข้าวออกครับ พวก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  สวยจัดเลยครับ ไอ้ทำอยู่เจ้าเดียวจริงนะครับ แค่นี้แหละครับดิ ก็พอได้นะ มาได้รื่นไปไหม เป็นเจ้าช้างเอ็กซีรีส์ครับของ ปีสองพันยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วครับ เขาน่าจะปลูกข้าวโพดไว้ให้ วัว ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยขนาดนี้ รอใช่ไหม แต่มันก็ถ้ารอทำไมวะ ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ครับ โอ้โห อันเอาเร่งตู้เนี่ย ตู้เลื่อนเอาเลย มาเร่งเครื่อง รอบรอบเท่าไหร่ พันพันรอบพันรอบพันรอบครับ โอ้รอบพันเดียวครับ นี่เกี่ยวรอบพันรอบพันนะ เกี่ยวได้ครับเจ้าช้างเกี่ยวได้รอบพันเดียวครับพี่ นาปรังบุรีรัมย์ ปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ ด้วยจานหนึ่งครับ